ใช้ปอกสายฟองสายไฟหนีบหางปองหางปลาได้ด้วยอย่างที่บอกเลย เห็นเขารีวิวกันเยอะแยะมากมายว่าคีมอเนกประสงค์ตัวนี้สามารถตัดลวดหนามรวมทั้งยังตัดตะปูสามได้แบบสบายๆเฮ้ยจริงเลยผมนี่เป็นคนเชื่อคนยากซะด้วยดิเอามาดูกันครับผมนี่ตะปูสามนะตะปูสามแบบนี้เลยนี่ อ่ะลองดูครับผมหนึ่งสอง โอ้โห ขาดเปิดเลย นี่ ดู เห็นไหมครับ ไม่มีความเสียหายไม่บิ่นไม่อะไรทั้งสิ้นครับ ที่เป็นมีแต่ร่องรอยของการใช้งานเท่านั้นครับผม นี่ฮะ นะดูดิ เฮ้ยโอเคโอเคโอเค โอ้โหดูดิมีแต่ร่องรอยการใช้งานครับไม่บิ่นไม่เสียหาย นี่ครับผม นี่ อันนี้ลวดหนามนะไม่ใช่ตัวฝักยาวนะ ตัดตะปูสามแล้วมาตัดลวดหนามให้ดูอีกดูดิ เนี่ยผมไม่เสียหายใดๆทั้งสิ้นเลยโอ้โหและที่ได้มาราคาไม่แพงด้วยครับผม นี่ฮะโอ้โหเห็นไหมไม่มีบิ่นไม่มีอะไรเลยสังเกตดูครับผมนี่นะไม่มีบิ่นเลย โอ้สุดยอดสุดยอดสมราคาเลยนะแบบนี้นะนี่ครับผม นี่ โอ้โห นี่ฮะ สุดจริงถือว่าใช้งานได้ดีนะเหล็กเกรด CR-V ด้วยคีมอเนกประสงค์ตัวนี้